สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ ก็ขอสวัสดีท่านสมาชิกทั้งเก่าและใหม่สมาชิกคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัด สบายดีสปปลาวทุกท่านด้วย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามทุกการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงเรื่องราวชีวิตความรักความสัมพันธ์เก่า ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินก็จะมีชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ ประจำปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาดูเหตุการณ์เรื่องราวชีวิตภาพรวมของชาวธาตุดินกันดีกว่านะคะ พลังงานนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของชาวธาตุดินราศีใดราศีหนึ่งนะคะ ก็ได้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลย ไม่ตรงกับใครเลยในชาวสามราศีนี้ก็ได้นะ มาดูนะคะว่าไพ่จะทำนายเรื่องราวชีวิตความรักของชาวธาตุดินราศีใดได้แม่นนะคะ มาดูพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ คบคุยอยู่กับใคร เรื่องราวความรักเป็นอย่างไรนะ อาจจะคบคุยอยู่กับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกได้นะคะ คุยกับผู้ใหญ่นะคะ อายุต่างกันนะคะ แล้วก็คนทางไกลได้นะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของชาวธาตุดินนะคะ เหมือนกับว่ารอคอยบางอย่างนะคะ ในอนาคตข้างหน้า ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ ไม่เกิดขึ้นก็ได้ มันเหมือนกับว่ารอคอยการหวนกลับมาของใครคนใดคนหนึ่งอะแล้วก็เรียกร้องความยุติธรรมให้กับตนเองนะคะ มาดูเรื่องราวชีวิตความรักของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไร พลังงานการรอคอยน่าจะรอคอยความรักเก่าความสัมพันธ์เก่า หรือว่าบางคนบางท่านรอคอยการริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะคะ มันเหมือนกับว่าจะต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากนะคะสำหรับคนที่กำลังรอเนาะ บางทีก็เหมือนกับว่าลืมเรื่องราวชีวิตเก่าไม่ได้ บางทีก็ลืมได้ บางทีก็สามารถใช้ชีวิตนะคะ ต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็ต้องพยายามที่จะอดทนนะคะ อดกลั้นในบางสิ่งบางอย่าง เก็บความรู้สึกไว้ข้างในหัวใจของตนเอง ด้วยชาวธาตุดินอาจจะมีความที่แบบว่าเป็นชาวธาตุดินน่ะ คือไม่เปิดเผยความรู้สึกของตัวตนที่แท้จริงนะ ด้วยบางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มามอบความรักให้ แต่เหมือนกับว่าชาวธาตุดินปฏิเสธรับมิตรภาพไปนะคะ เพราะว่ายังคิดถึงความรักเก่าความสัมพันธ์เก่านะคะ ที่ยังไม่ตัดขาดนะคะ เป็น The Devil ขึ้นมาเนาะ อืมความที่แบบว่าบางคนบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่า King of Pentacle นะคะ การที่เคยถือความรักความรู้สึก จากอดีตคนเก่านะคะ เคยถือไว้เนาะ ปัจจุบันนี้อาจจะเริ่มปล่อยวางแล้วนะคะสำหรับการจบจากเลิกลานะ มีการเริ่มต้นใหม่แล้วสำหรับบางคนบางท่านนะคะ Ace of Swords เนี่ย คือเขาไม่กลับมาก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีคนใหม่เข้ามาในชีวิต รับรองว่าชาวธาตุดิน บางคนบางท่านจะต้องเปิดใจรับมิตรภาพอย่างแน่นอนนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถที่จะลืมเรื่องราว การใช้ชีวิตครอบครัวหรือว่าการอยู่ด้วยกัน ซึ่งมันมีสายใยที่มันผูกพันกัน The Devil แล้วก็มีความมั่นคงที่ผ่านมาเนี่ยคือการเป็นครอบครัวกันนะคะ ที่แนบแฟ้นกันเนี่ยมันเหมือนกับว่าลืมไม่ได้นะคะ ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดกันเลย เพราะว่ามีการวาดฝันถึงอนาคตข้างหน้าไว้เนาะ เจ็ดถ้วยนี้บางคนบางท่านมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะอืมมีโอกาสให้เลือก หรือว่ามีสิ่งที่จะต้องทำมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาเงิน การสร้างครอบครัวใหม่นะคะ การเริ่มต้นใหม่ บางคนบางท่านนะคะ ตัดสินใจไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ในหนทางที่มันถูกต้องนะคะ โดยที่แบบว่า ไม่ได้คิดถึงอดีตเรื่องราวเก่าเลยประมาณนี้นะ ถึงแม้จะมีบาดแผลอยู่ในใจอยู่ ถึงแม้จะยังมีมิตรภาพที่ดีๆอยู่ ถึงแม้จะมีสายสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของการเป็นครอบครัวกันอยู่เนี่ย แต่ก็ยังต้องตัดสินใจเพื่อเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะคะ เมื่อมีคนใหม่เข้ามานั่นเองเนาะชาวธาตุดินนะคะ อืม มันเหมือนกับว่าเปิดใจรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วเนาะ แต่บางคนบางท่านนะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง รักตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า อาจจะไม่ลืมความรู้สึกเก่าๆก็ได้เนาะ ความความคิดของชาวธาตุดินนี้มันมีหลายราศีเนาะ มีทั้งชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันเนาะ ความรู้สึกก็เลยเหมือนกับว่า เออ บางคนนี้เหมือนกับว่าไปเริ่มต้นใหม่แล้ว แต่อีกบางราศีนี้กลับเหมือนกับ ยังรักตัวเองอยู่ ยังเหมือนกับว่าเยียวยาหัวใจให้กับตัวเองอยู่เนาะ ก็เป็นเป็นภาพรวมสามราศีนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจริงๆ แม่หมอจะแยกราศีให้ดีกว่านะคะ รู้สึกว่าความรู้สึกย้อนแย้งกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบสองเหรียญเนาะ บางทีก็ลืมได้ บางทีก็เริ่มต้นใหม่ได้ บางทีก็กลับมานึกถึงคนเดิมนะคะ มันมีความรู้สึกที่แบบขัดแย้งกันอะทั้งสามราศีนะคะ เพราะว่าจิตใจของคนเรามัน คือมันมีความเข้มแข็งแล้วก็การแบบ balance หรือว่าทำใจ ได้แตกต่างกันเนาะบางคนบางท่านมีจิตใจที่เข้มแข็งมากบางคนบางท่านก็อ่อนไหวเหลือเกินนะคะเพราะว่าประสบพบเจอกับปัญหาเรื่องราวความรักมาแบบว่าบางทีอ่ะ บางคนบางราศีเนาะรู้สึกว่าพบเจอบ่อยแล้วก็เหมือนกับทำใจได้แล้วนะคะหรือว่าปล่อยวางมากขึ้นแต่บางคนบางท่านนี้คือเขาอาจจะประสบพบเจอปัญหาครั้งแรกในชีวิตของเขาเขาก็เลยไม่สามารถที่จะตัดสินตัดสินใจแล้วก็จัดการบริหารชีวิตของเขาได้ประมาณนี้เนาะมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะพลังงานของชาวธาตุดินเนี่ยมีความคิดถึงคนรักเก่า นะคะ อาจจะสำหรับคนโสดก็ได้นะเป็นพลังงานที่แบบว่ายังหวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่อ่ะมันจบ จบความรักความสัมพันธ์ลงนะคะแต่ความรู้สึกของชาวธาตุดินอาจจะยังไม่จบก็ได้นะคะยังเหมือนกับว่าค่อยๆลืมลืมเรื่องราวอดีตเก่าๆกับคนรักเก่าไปนะคะเพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของความผูกพันสายใยต่างๆนะคะ คือน่าจะเป็นเหมือนกับว่าความคาดหวังมากกว่าเนาะคืออยากจะให้คนคนนั้นเข้ามาอยู่ในชีวิตของตัวเองนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นรักครั้งแรกนะคะก็ได้เนาะบางคนบางท่านคบคุยอยู่กับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะบางคนบางท่านคู่ครองคนรักเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะแล้วเขาก็ไปเจอรักครั้งใหม่นะคะทิ้งให้ชาวธาตุดินเหมือนกับ อยู่นะคะรอคอยอยู่ที่บ้านนะคะแต่พอมารู้ความจริงทีหลังอ้าวไปอยู่กับคนใหม่ไปแต่งงานใช้ชีวิตคู่กับคนใหม่ซะแล้วอะไรอย่างนี้ทำให้ชาวธาตุดินเหมือนกับว่าเออ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตาม อย่างนั้นแหละนะชีวิตคนเรานะคะรักง่ายนายเร็วนะคะยิ่งห่างกันไปยิ่งระยะทางที่มันห่างไกลกันไปเนี่ยมันก็เหมือนควบคุมพฤติกรรมของเขาไม่ได้นั่นเองมันก็เหมือนกับว่าชาวธาตุดินจะต้องปล่อยวางนะคะแล้วก็ balance จิตใจของตัวเองนะคะปรับสมดุลของตัวเองให้เหมือนกับว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาไม่ใช่เนื้อคู่ของเราเราก็ต้องปล่อยเขาไปประมาณนี้ The Tower ขึ้นมานะคะชีวิตรักบางคนบางท่านชาวธาตุดินอาจจะคบจะคุยอยู่กับคนในเครื่องแบบนะคะคนทำงานไกลนะคะต่างถิ่นต่างแดนคนต่างชาติก็ได้บางคนบางท่านเนาะมันเป็นพลังงานรวมนะคะอืมแล้วก็ความรู้สึกนี้มันก็เพียงแค่ที่แบบ นึกขึ้นมาทีไรก็เหมือนกับเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ เพราะว่ามันมีความคาดหวังเนาะการที่แบบว่าครั้งแรกเราโผล่ขึ้นมาเนี่ยเราเป็นรักครั้งแรกของเขาเราเป็นตัวจริงของเขาอยู่ไปอยู่มาอ้าวไงเรากลายเป็นตัวสำรองซะงั้นนะคะมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าถูกหักหลังถูกทิ่มแทงนะคะสิบดาบขึ้นมาเนี่ยเออ มันก็ยอมไม่ได้นะสำหรับคนที่มาก่อนนะคะแต่สำหรับใครที่มาทีหลังแล้วมาถูกหลอกนะคะว่า เขาไม่เคยมีภรรยามีสามีแล้วมาหลอกคบมาหลอกคุยกับเราเนี่ยมันเหมือนกับว่าอืมตั้งใจมาหลอกใช่ไหมประมาณนี้เนาะมันเหมือนกับว่าหลงคารมไปแล้วบางคนบางท่านเนาะ เออก็เหมือนกับว่าถอนตัวถอนใจขึ้นลำบากเนาะแล้วก็ชีวิตของชาวธาตุดินหลายคนหลายท่านก็เหมือนกับว่าการเริ่มต้นใหม่นะคะครั้งนี้นะคะอยากให้เขากลับมานะคะถึงแม้ว่าโอกาสจะมีเพียงน้อยนิดนะแต่ก็ยังรอคอยอยู่เนาะสำหรับคนคบคนคุยนะคะคุยเมื่อไหร่ก็ได้นะคะคุยเมื่อไหร่ที่เขาอยากจะทักมาประมาณนี้เนาะมันคือความสุขเล็กๆน้อยๆของคนคุยนะคะประมาณนี้บางคนบางท่านจบความรักความสัมพันธ์ลงเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนเก่าของเขาเขากลับไปหาภรรยาเก่าสามีเก่าของเขานั่นเองนะคะอืมมันเป็นเหมือนกับว่าสามดาบทิ่มแทงหัวใจชาวธาตุดินหลายคนหลายท่านเนาะแอบทำอะไรลับหลังนะคะอืมไม่บอกไม่กล่าวกันนะ แล้วก็ชาวธาตุดินบางคนบางท่านนะคะคู่ครองคนรักของท่านนี่เป็น ชาวราศีกรกฎได้เนาะโดยชาริออตเนี่ยอืมแล้วก็บางคนบางท่านถึงกับขั้นที่แบบว่าเป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะด้วยความเจ้าชู้ของภรรยาสามีของตนนะคะ คือเป็นคนที่แบบว่าใจร้อนเนาะแล้วก็เหมือนกับว่ามีทิฐิมีอีโก้นะคะเวลาที่แบบว่าหุนหันพลันแล่นหรือว่าทะเลาะกันนี่ความมีอีโก้ความมี ความเอาแต่ใจตัวเองนะคะไม่อดทนไม่อดกลั้นเนี่ยคือแบบเฉยชาต่อความรู้สึกไม่เคยแยแสนะคะทั้งๆที่ คู่ครองคนรักของชาวธาตุดินนี้ผิดเต็มประตูแต่ก็ไม่ยอมรับเนาะ อืมแล้วก็คิดจะไปเริ่มต้นใหม่นะยังไม่ยอมผิดนะคะยอมไม่ยอมไม่ยอมรับผิดนะ อืมจบเป็นจบนะคะเลิกเป็นเลิกนะคะไปแอบปันใจให้กับคนอื่นแล้วยังมีหน้ามาเสแสร้งแกล้งทำประมาณนี้เนาะอืมขอโทษสักครั้งมีไหมนะคะ ถ้า มีแบบว่าคำว่าขอโทษหรือว่าให้อภัยกันเนี่ยจริงๆแล้วชาวธาตุดินยอมให้อภัยคู่ครองคนรักเสมอนะยอมเริ่มต้นใหม่ เสมอนะแต่ว่าคู่ครองคนรักของชาวธาตุดินอาจจะมีความที่แบบ ปากร้ายใจเร็วก็ได้นะคะใจร้อนนะคะคบ ชาวธาตุดินคบคุยอยู่กับคนที่ปากร้ายใจร้อนเนาะแล้วก็ไม่ง้อชาวธาตุดินด้วยประมาณนี้แล้วเขาก็ไปเริ่มต้นชีวิตความรักใหม่คุยกับคนใหม่นะสำหรับคนคบคนคุยโอกาสที่จะเจอคนใหม่ที่สวยที่หล่อนั้นมีมากมายนะคะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนกับว่าทิ้งให้ชาวธาตุดินเหมือนกับว่าอยู่คนเดียวประมาณนี้เนาะใช้ชีวิต อยู่คนเดียวเนาะ ทิ้งปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าทิ้งคำพูดที่รุนแรงสัตว์ใส่กันประมาณนี้นะอยู่ที่ชาวธาตุดินนั่นเองนะชาวธาตุดินก็เหมือนกับว่าลุกขึ้นสู้นะคะ ถ้าเขาเหมือนกับว่าไม่ยอม กลับมาขอโทษไม่ยอม กลับมาอธิบายนะคะ ชาวธาตุดินก็เหมือนกับปล่อยให้มันเป็นไปตามช่วงละกาลเวลาเนาะปล่อยให้มันจบจบกันไปประมาณนี้ไปต่างคนก็ต่างไปใช้ชีวิตเริ่มต้นใหม่ นะคะ มีครอบครัวใหม่ก็ได้ประมาณนี้นะ ก็เหมือนกับว่าเออบางคนบางท่านสำหรับคนคุยนี้ก็ ให้อภัยกันได้นะ แต่สำหรับคนที่เป็นคู่ครองภรรยาสามีกันนี้มันมันจบแบบไม่สวยนะ จบแบบว่าตั้งดาบใส่กันจบแบบไม่เคลียร์ประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่เป็นภรรยาสามีคู่ครองคนรักนะคะ เพราะว่า มันเป็นการเริ่มต้นกระทำผิดของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ผิดแล้วไม่ยอมรับผิดประมาณนี้นะ ดูไพ่ใต้สำรับนะ มันเป็นรักสามเศร้า มันเป็น third party นะคะ เขาไปเริ่มใช้ชีวิตใหม่ที่เหมือนกับว่าเขามีความสุขอยู่กับสิ่งที่เขาทำนะคะอืม ส่วนนะคะ อนาคตข้างหน้า นะคะ เดี๋ยวขอถามความรู้สึกของคนที่ทำร้ายจิตใจชาว ธาตุดินกันดีกว่านะคะ คู่ครองคนรักคนคบคนคุยเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรนะ โดยชาริออตนะคะ สี่ถ้วย เขาก็คงคิดว่าการ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะ มันเป็นปัญหาที่แบบว่าอาจจะค่อนข้างที่จะเคลียร์ยากสักนิดหนึ่งเนาะ มันเป็นความอดทนอดกลั้นนะคะ ของทั้งฝ่ายชาวธาตุดินและฝ่าย คู่ครองคนรักนะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะธาตุดินด้วยกันเองก็ได้เนี่ย คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบ เป็นรักสามเศร้านะคะ ให้เขามาง้อแล้ว ชาวธาตุดินอาจจะไม่ยอมประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าปล่อยให้ชาวธาตุดิน มีความสุขอยู่กับสิ่งที่ทำดีกว่าเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะเคยพูดเคยเคลียร์แล้วนะ มันอาจจะเหมือนกับว่า เขามองว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วอ่ะ การแยกการจากกันหรือว่าการจบ จากกันโดยที่ไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย มันจะทำให้ชีวิตทั้งสองฝ่ายมีความสุขมากกว่านะคะ คือยิ่งพูดก็ยิ่งเหมือนกับ จบไม่ลงนะ อยากจะให้เหลือไว้เพียงมิตรภาพที่ดีๆ หรือไว้เพียงความทรงจำที่แบบว่า คนรักกันอ่ะ มันก็คือความรักนะคะ แต่ถ้ามันเมื่อไหร่ที่มันเหมือนกับว่าหมดรักกันนะคะ หรือว่าหมดเยื่อใยต่อกันก็ต้องปล่อยให้มันจบไปเนาะ ให้เหลือไว้เพียงที่แบบความรู้สึกดีๆนะคะ เก็บไว้ในก้นบึ้งของหัวใจก็พอนะคะ เขาก็ไม่อยากอธิบายพูดมากนะคะ เพราะว่าไม่อยากขุดคุยความรู้สึกเนาะ เขาก็อยากจะไปเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ประมาณนี้นะ คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าชาวธาตุดินนะคะ มาดูอนาคตนะ อนาคตของชาวธาตุดินนะคะ สำหรับคนคุยมีโอกาสไหมที่จะมีคนใหม่เข้ามานะคะ ยังเก็บความรู้สึกไว้อยู่เลยนะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่นั่นแหละนะคะ เดี๋ยว Judgment ขึ้นมาเนี่ย บางคนบางท่านมีโอกาสเข้ามาแล้วนะ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่นะคะ แต่ยังก็กลัวอยู่เนาะ ยังกล้ากล้ากลัวๆอยู่ว่าเออ อนาคตข้างหน้ากับคนใหม่นี้จะเป็นอย่างไร ถ้ามีคนใหม่เข้ามาคบมาคุยนะคะ สองถ้วยขึ้นมานะคะ มีโอกาสพบเจอคนใหม่เข้ามาคบมาคุยเนาะ เป็นความรักครั้งใหม่ แต่ถามว่าจะชัดเจนไหมจะเลือกไหมนะคะ น่าจะเหมือนกับว่าคุยกันไปสักระยะหนึ่งก่อนเนาะ อยากจะเหมือนกับว่าให้มันแน่ใจแน่ชัดก่อนว่าคนใหม่ที่เข้ามานี้คือปลอดภัยแก่กันมอบความรักให้แก่กันหรือไม่ประมาณนี้เนาะ มาดูสำหรับคนมีคู่นะคะ ความรักของคนมีคู่จะเป็นอย่างไร คนมีคู่นะคะ ราบรื่นนะคะ เป็นการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปอย่าง รวดเร็วนะคะ ครั้งแรกเนาะอาจจะเร็วนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าเจอกันปุ๊บรักกันปั๊บนะคะ แล้วก็ อาจจะมีความที่แบบว่าไม่แน่ใจไม่แน่ชัดอยู่บ้าง หยุดนิ่งอยู่บ้างนะคะ แต่ก็เหมือนกับ ไม่ได้เหมือนกับมีปัญหาอะไรมากนักนะคะ ดูคู่ครองคนรักก็ดูเอาใจใส่ดีนะคะ Knight of Pentacles เนี่ยคือคนที่เข้ามาคนที่เป็นคู่ครองคนรักชาวธาตุดินเนี่ยน่าจะมีความมั่นคงแล้วก็ความจริงใจให้กับชาวธาตุดินนะคะอืม เป็น The Emperor ได้เนาะอาจจะคนที่เข้ามานี้เป็นชาวธาตุไฟได้นะคะ ค่อนข้างที่จะเอาใจใส่ขี้หึงขี้หวงนะคะ แล้วก็อาจจะดูมีทิฐิมีอีโก้นิดนึงนะคะ ก็ชาวธาตุดินก็เหมือนกับว่าเออเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะ แล้วก็อย่าไปเครียดวิตกกังวล อย่าไปซีเรียสนะคะ อนาคตข้างหน้าถ้าอยากต้องการ สร้างฐานะสร้างครอบครัวร่วมกันเนี่ย อืม ก็ต้องเหมือนกับว่าให้ความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะ พยายามปรับจูน balance ให้เข้าหากันเนาะ อย่าเหมือนกับว่าเออต่างคนก็ต่างเครียด ต่างคนก็ต่างซีเรียสเนาะ ใช้ชีวิตรักให้มันมีความสุขนะคะ แล้วก็เจ็ดดาบขึ้นมานะคะ ความที่แบบชาวธาตุดินเนี่ยอาจจะมีความระแวงแคลงใจว่าคู่ครองคนรักนะคะทำอะไรที่มันลับหลังนะคะ ไม่ไว้ใจชาวธาตุดินหรือเปล่านะคะ คืออย่าเก็บความสงสัยไว้เพียงผู้เดียวเนาะ ต้องเหมือนกับว่ามีการเจรจาสื่อสารพูดคุยกันด้วยนะ สงสัยอะไรก็ต้องถามนะคะ อย่ามีอีโก้ อย่ามีทิฐิให้มันมากนักเนาะ กับคู่ครองคนรักเนี่ย อนาคตความรักความสัมพันธ์มันจะต้องเหมือนแบบว่าเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันสำหรับคนใหม่ที่เข้ามานะ เปิดใจ รับ รับฟังปัญหาของเขานะคะ แล้วก็ปัญหาของเรานะคะ อย่าเหมือนกับว่าปิดบังความรู้สึก ปิดบังความสงสัยไว้นะคะ แล้วก็มีอะไรก็พูดคุยกันนะไพ่ออกมาเหมือนกับว่า อยากจะให้ทั้งสองฝ่าย ชาวธาตุดินและคู่ครองคนรัก เจรจาพูดคุยกันให้มากๆนะ การที่แบบว่ามานั่งคิด หรือว่ามโนภาพไปเอง หรือว่ามานั่งดูคลิปดูดวงนะคะ เพื่อทำนายใจเขานี้ มันก็คงจะไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมนะคะ คลิปการทำนายดวงชะตาเป็นการทำขึ้นมาเพื่อผ่อนคลายนะคะ เป็นงานที่แบบว่า บันเทิงนะ แล้วก็เป็นเพื่อนยามแก้เหงานะคะ ฟังเพื่อความแก้เหงา อย่าเก็บไปซีเรียสนะ เพราะว่าอาจจะตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยสำหรับเรื่องราวชีวิตรักนะคะ เป็นพลังงานรวมเนาะ ฟังไว้นะคะ สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ก็เก็บไปใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งใดที่เหมือนกับว่าทำให้เราเครียดนะคะ วิตกกังวล ก็อย่าเก็บไปคิดนะคะ ฟังแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้นะ เหมือนกับว่าเราจะต้องเหมือนกับ The Hierophant ขึ้นมาเนี่ยชาวธาตุดินนะ จะต้องเหมือนกับ หมั่นนั่งสมาธินะคะ หรือว่าศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนนะคะ ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดีงามนะคะ คือทำจิตใจให้มันสงบนะคือช่วงนี้ชาวธาตุดินอาจจะมีความใจร้อนนะคะ มีความที่แบบว่า ถือยศถืออย่างนะคะ เอาเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นหลักประมาณนี้ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นใครนะคะ ฉะนั้นความที่แบบว่าในมาดของความนิ่งๆเงียบๆนะคะ ที่แสดงออกมาให้คนอื่นได้เห็น แต่ข้างในจิตใจของชาวธาตุดินอาจจะมีความร้อนรุ่นนะคะ ครุ่นคิดอยู่คนเดียวประมาณนี้เนาะ อยากจะให้ชาวธาตุดินมีความสุขกับชีวิตครอบครัวนะคะ ที่คาดหวังในอนาคตข้างหน้านะคะ ว่าจะต้องแบบว่ามีสิบเหรียญน่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ดูเพียบพร้อมแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักก็ ถ้ามีคู่ครองคนรักก็ต้องรักษาคู่ครองคนรักไว้ให้ดีนะคะ อย่าปล่อยให้หลุดมือไปประมาณนี้นะ ถ้าได้พบเจอคนที่ดีๆก็ต้องรักษาไว้นะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ ส่วน ในเรื่องของ ความที่แบบว่าคนที่เป็นคู่ครองคนรักอะ่ะ อยากจะให้ดูว่าขาดตกบกพร่องอะไรบ้างนะสำหรับคนที่เป็นคู่ครองคนรักชาวธาตุดินเนาะทำไมถึงแบบ ความรักเหมือน น่าเบื่อหน่ายนะคะ ไม่ค่อยหวานสดชื่นรื่นรมนะคะ เป็นชาวธาตุที่แบบว่าจะต้องแนะนำในเรื่องของ passion ที่มีต่อกันเนาะ มาดูซิขาดอะไรนะสำหรับคนที่เป็นคู่ครองคนรัก ขาดความหวานในด้านไรเอ่ยนะคะ ขอไพ่ The Magician นะคะ อืม Sexual ชาวธาตุดิน Queen of Swords นะคะ In Reverse ชาวธาตุดินไม่มีความมั่นใจในเรื่องของเสน่ห์ของตัวเองนะคะ ไม่มีเสน่ห์ดึงดูด ไม่มีเสน่ห์เย้ายวนใจเพศตรงข้ามเนาะ อาจจะมีความเขินอายคู่ครองคนรักก็ได้นะ คือก็คือในการเปลี่ยนลุคอะ คือไพ่บอกไว้ว่าให้ชาวธาตุดินอะเปลี่ยนลุคสำหรับคนเป็นผู้หญิงเนาะ เปลี่ยนลุคสไตล์การแต่งตัวนะคะ ให้ดูเย้ายวนมากขึ้นนะคะ คู่ครองคนรักจะได้เหมือนกับว่าเอ๊ะแปลกตาแปลกใจนะคะ แล้วก็มีความที่แบบอยากใกล้อยากอยู่ใกล้ชาวธาตุดินมากขึ้นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ in reverse ทั้งหมดเลยเนาะ Ace of Chariot นะคะ ความที่แบบเรื่องบนเตียงของชาวธาตุดินอาจจะเหมือนกับว่า ด้วยความรักที่แบบเป็นคู่ครองคนรักกันมานาน อาจจะดูแบบน่าเบื่อหน่ายเนาะในเรื่องบนเตียงประมาณนี้นะ ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ค่อยมี passion นะคะ ไม่มีความลุ่มหลง ไม่มีความดึงดูด ภรรยาสามีคู่ครองเลยนะคะทำให้คู่ครอง เหมือนกับว่าปันใจชายตาไปมองหญิงอื่นชายอื่นประมาณนี้เนาะมีที่แบบว่าต้องรู้จักเป็นฝ่ายลุกบ้าง รับบ้างอะไรประมาณนี้นะ อืม ก็ชาวธาตุดินอาจจะมีความเขินอายเนาะอาจจะไม่กล้านะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนกับ คู่ครองคนรักนะคะ ของชาวธาตุดิน ไม่ค่อยอดทนนะคะ ไม่ค่อยอดทน อาจจะมีความอดทนน้อยด้วยนะคะ อาจจะเป็นที่แบบชาวธาตุดินเป็นคนเริ่มต้นนะคะ พูดจาไม่เพราะ พูดจาไม่หวานหูอะไรประมาณนี้คู่ครองของชาวธาตุดินอาจจะเป็นคนที่ขี้เบื่อ ที่ ที่แบบว่า เซ็งประมาณนี้เบื่อเบื่อง่าย เซ็งง่ายนะคะ คือ ในด้านของความรักนี้คืออยากจะแนะนำให้กับชาวธาตุดิน ทั้งคนที่เป็นภรรยาและเป็นสามีเนาะถ้ายิ่งแบบดินกับดินยิ่งน่าเบื่อใหญ่เลยเนาะคือมีความที่แบบว่าอะไรก็ได้อะไรประมาณเนี้ยไม่มีความที่แบบโรแมนติกนะคะ สร้างความโรแมนติกให้แก่กันบ้างนะคะ แล้วก็มีความแบบยั่วยวนเย้ายวนใจกันบ้างนะคะ หรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศที่นอนบ้างอะไรประมาณนี้สร้างบรรยากาศ ความรักให้มันดูแบบหวานแหววนะคะ เหมือนครั้งแรกที่เจอกันนะ จะได้ไม่น่าเบื่อนะคะ อืม แล้วก็ช่วงนี้ชาวธาตุดินเหมือนกับว่า ไม่ค่อยที่แบบ จิตใจสงบนิ่งอ่ะ อืม The Hierophant in Reverse นะคะกลับหัวเนาะคือแบบว่าจิตใจร้อนรุ่มว้าวุ่นนะไม่ค่อยนั่งสมาธิไม่ค่อยสวดมนต์ไม่ค่อยอยู่ในศีลในธรรมประมาณนี้เนาะทำให้เหมือนกับว่าชาวธาตุดินมีความที่แบบเห็นอะไรก็เบื่อหน่าย เห็นอะไรก็เซ็ง เห็นคู่ครองคนรักก็ด่า เห็น คนข้างบ้าน อะไรนี้ก็ด่าเขาไปหมดประมาณนี้เนาะก็เลยเหมือนกับว่าเออ ช่วงนี้ชาวธาตุดินดูจิตใจร้อนรุ่มว้าวุ่นนะคะ แล้วก็ทำให้ความรัก ไม่มีความสุขประมาณนี้เนาะ Queen of Pentacles นะคะหนึ่งเหรียญ ความรักความสัมพันธ์ดู หันหลังให้กันนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้ที่ไม่หันหน้ามาคุยกับคู่ครองคนรักนะคะ เวลามีปัญหาอะไร แล้วก็ชอบหันหลังให้กับคู่ครองคนรักประมาณเนี้ย อืม ก็เลยเหมือนกับชีวิต คู่ครองคนรักดู เขาก็เบื่อนะว่าเออ ภรรยาสามีเป็นไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่พูดไม่จาไม่เคลียร์กันประมาณนี้เนาะ รู้สึกว่าพลังงานของชาวธาตุดินช่วงนี้เป็นพลังงานที่แบบใจร้อนนะคะ ไม่สมกับเป็นธาตุดินเลยนะ อาจจะขาดน้ำไปบ้างนะคะ ก็แนะนำในเรื่องของสำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะคะ ถ้าจะหาแฟนหาคู่ครองคนรัก อยากจะให้หาเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ เขาจะได้ใจเย็นนะคะ น้ำมารดดินพรวนดินนะคะ ดินจะได้ชุ่มฉ่ำประมาณนี้เนาะ ก็แนะนำในเรื่องของความมี passion นะคะ แล้วก็หันหน้ามาพูดกันพูดคุยกันแล้วก็เคลียร์กันนะคะสำหรับคนเป็นคู่ครองคนรัก แต่สำหรับคนโสดก็มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ เปิดอกเปิดใจคบคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ศึกษากันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบก็ได้นะคะ เพราะว่าคนที่ดีนะคะจะเหมือนกับว่าจะต้องดีที่สุดนะคะ จะต้องเหมือนกับว่าคัดกรองคนที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตนะ อย่างเหมือนกับว่าอะไรก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเรื่องราวชีวิตชาวธาตุดิน ราศี มังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันนะคะ เป็นเรื่องราวภาพรวมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไป อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็รีวิวไว้ใต้คลิปนะ เพราะว่าเรื่องราวอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงกับใครนะคะ ถ้าตรงนะคะ คอมเมนต์ไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ